สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับผม มาพบมาพ้อกับช่องอีสานลานดินนะครับ มื้อนี้เป็นภารกิจ น่าจะส่งท้ายปีแล้วนะครับ จะขอสวัสดีปีเก่าไปยังทุกท่านนะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ก็พ้อกันอีกนะครับ อาจจะเป็นคลิปสุดท้าย หรือว่าบ่ซั้นก็อาจจะมีคลิปไปหาต่อนกส่งท้ายปีนะครับเนาะ กำลังนัดหมู่พวกอยู่ว่าสิเอาจั่งใดนะครับ มื้อนี้ <coughs> ผมมาส่งลูกพริกหวานชุดสุดท้ายนะครับ ลูกพริกหวานชุดสุดท้าย เป็นพริกหวานสามก๊กนะครับ ตรวจเพศเรียบร้อยแล้วนะครับ พริกหวานสามก๊ก เป็นเบอร์ 03 ไอ้ 0405 นะครับ 0405 ให้อาจารย์ทางศรีสงครามเพิ่นนะครับ ที่แรกก็ว่ามันสิบ่ได้ให้กันละ เพราะว่ามันเหลือบ่หลายนะครับ ย้านตรวจเพศบ่ผ่านนะครับ ย้านตรวจเพศบ่ผ่านว่าเป็นผู้เมียบ่จังซี่นะครับ ก็ผลปรากฏว่าเนี่ยครับ 04 เป็นตัวเมียนะครับ 05 เป็นตัวผู้นะครับ ตามคาดนะครับเนาะ เอา เดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วครับผม เที่ยงกว่าแล้ว รถก็ใกล้มาแล้วเนาะ อยู่ไสเนาะบัดนี้แว่นตาเนี่ยเนาะ <laughs> แต่ช่วงนี้ผมก็อาจจะไปหาต่อนกไปม่วนไปหยังอะครับ เอาตัวนี้มีบัวแต้มตัวนี้ เป็นนกแม่นะครับ เป็นนกแม่ เป็นตัวเมียนะครับ เป็นตัวเมีย ผมก็เห็นลูกพริกหวานมีบัวแต้ม ตัวนี้ 034 ครับผม ตัวเมียนะครับ ตัวเมียอายุดีกว่าที่ส่งให้อาจารย์ผู้กองพิทักษ์นะครับ อายุดีกว่าจักหน่อยนะครับ อายุห่างกันอยู่ กะจั่งผมเคยเว้านะครับ อาจารย์ ตัวเมียลักษณะหางเขาก็จะสั้นนะครับ หางน้อยๆ สั้นๆ นะครับ นิ้วก้อยเบิ่งบ่ได้ดอกครับ เนี่ยอาจารย์เห็นบ่ นิ้วก้อยมันโปนะครับ ตะไคร้ตาบ่รอดครับผม ตะไคร้ตากำลังขึ้นนะครับ สอตากำลังขึ้นนะครับ บ่รอดนะครับ แต่ว่าลักษณะของเขาก็คือ พอใหญ่มาจักหน่อยแล้ว รูปร่างก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตะเกียบตูดก็คือเก่าครับ นกน้อยจับตะเกียบตูดบ่ได้ครับ ชิดเป๊ะเลยนะครับ ลงกล่องไปนะครับ ได้เตรียมกล่องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ รถรับส่งเขาจะหยุดวันที่ 24 นะครับ 24 เขาจะหยุด คันยังสิมีอีกรอบหนึ่งก็อาจจะเป็นก่อนมื้อหยุดนะครับ อ้างสิมีอีกรอบหนึ่งก็อาจจะเป็นก่อนมื้อหยุด ตัวนี้เป็น 035 มั้ง 035 นะครับ ตัวนี้งามกับเบิ่งหางอาจารย์ เบิ่งหาง หางมันต่างกันนะอาจารย์ หางต่างกัน แต่ตัวผู้บ่มีบัวแต้มนะครับ นะครับ ตะพายตาลอดตัวนี้ <laughs> แต่ตรวจเพศเป็นนกผู้ครับ <laughs> ตะพายตาต่ำนะครับ ตะพายตาเนี่ยเห็นปะ สอตาต่ำนะครับ สีลงล่างนะครับ ลายข้อเริ่มออกเม็ดหนึ่งแล้วครับผม ลายข้อจะออกเม็ดหนึ่งตามที่เห็นนะครับเนาะ ตะพายตาก็คือเก่าครับ ทั้งนี้ก็ลอดคือเก่าครับ แข้งใหญ่แข้งหึกดีครับ แข้งหึกดีนะครับเนาะ 035 นะครับ ตัวนี้ ห่วงเขียวขอบแม็ก 035 ตะเกียบดากเบิ่งบ่ได้คือเก่า ก็ชิดดีนี่ล่ะ แต่ว่าก็เป็นตัวผู้ว่าหั่น เบิ่งลักษณะหัวครับ เบิ่งลักษณะหัวจะต่างกันนะครับ กับตัวเมียเมื่อกี้นะครับ ลักษณะหัวของเขาจะต่างกัน ขนนกใหญ่กำลังเริ่มออกครับผม ตัวนี้เป็นชุดที่มีเสี้ยนสอตัวนี้ จะมีเสี้ยนสออยู่ครับ เสี้ยนสอจางๆ อยู่นะครับ เสี้ยนเอิกจางๆ ชุดนี้เป็นชุดที่มีเสี้ยนสอนะครับ เอา กะบ่เว้าหลายยายห่างครับผม เอา ลงกล่องไปนะครับ ส่วนเอกสารตรวจเพศกะ คันมาทันกะสิส่งไปพร้อมกันเลยนะครับ คันมาบ่ทันกะเดี๋ยวสิถ่ายรูปส่งให้นะครับ ในใบถ่ายรูปผมก็ได้เขียนนะครับ คือของอาจารย์เทพพิทักษ์ บอกว่าเป็นของผู้นั้นผู้นี้นะครับ ผมก็บ่สามารถที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้คือกันนะครับ อาจารย์ก็มั่นใจได้เลยว่าผมเอาไปตั๋วผู้อื่นบ่ได้นะครับ <laughs> เพราะว่ามันเขียนชื่อทับไปแล้วนะครับ ว่าเป็นของผู้นั้นผู้นี้ แต่ว่าจั่งของอาจารย์เทพพิทักษ์เนี่ย มื้อนั้นผมส่งไปนะครับ พอส่งไปกลับคืนมาเฮือนก็เห็นพวกไปรษณีย์เขาเอามาส่งไว้เฮือนนะครับ ก็เสียดายอยู่ คันเพิ่นมาส่งไวกว่านั้นจักหน่อยก็อาจสิ อาจารย์เทพพิทักษ์ก็อาจสิได้ไปนะครับ แต่ว่าผมก็ได้ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูป แล้วก็เขียนกำกับไว้ว่าเป็นของผู้กองเทพพิทักษ์นะครับ ผมก็บ่สามารถสิเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ แม่นผู้อื่นเก็บได้ก็ใช้บ่ได้นะครับ ไปแทนของเจ้าของบ่ได้ เพราะว่ามันเขียนไว้เลยนะครับ ของอาจารย์เทพพิทักษ์นะครับ ผมเขียนทับไว้เลยนะครับ เป็นของอาจารย์เทพพิทักษ์ เป็นการฉีกขาเลยมันเถาะ เฮ็ดหยังบ่ได้ เดอะเมจิกตัวนี้แหละครับ ผมเขียน ผู้ใดได้ไปก็บ่มีประโยชน์ครับ ผมก็เลยส่งเป็นข้อความทางไลน์ไปนะครับ คันมาบ่ทัน ถ่ายรูปส่งข้อความทางไลน์ไป มื้อนี้ก็พอไปส่งนกแล้ว ผมก็อาจจะไปต่อนกครับผม ผมสิไปเอาบักไอ้ทางหลังผมนี่ครับ บักโป่งฟ้าผมนี่แหละ ช่วงนี้บ่ขึ้นปานใดนะครับ อ่างก็เลยบ่สุดนะครับ อ่างบ่สุดปานใด สามกุกก็บ่เต็มปานใดนะครับ อาจจะมีหลอดสองกุกมาคำหนึ่ง แต่ว่าส่วนหลายก็เต็มแหละครับ ช่วงนี้มันห่าวนะครับ มันบ่ห่าวนะครับ มันลม มันลม ฟังดีครับ คารมมันนี่ สุดเบอร์ครับ เดี๋ยวผมสิให้ฟังนะครับ มีเฮียกหนุนอ่าง มีคูอ่าง มีคารม มีศัพท์เจ้าพุทโธต้นโตนะครับ เจ้าพุทโธต้นโต แล้วก็โตมีหมดนะครับ มีหมด เป็นนกที่ผมเอาไว้ต่อไว้ถ้าฟังเสียงนะครับ ก็ตั้งแต่กี้ผมใส่บักริวนะครับ ริวอยู่ด้านหลังกล้องนี่แหละ เป็นริวตัน เป็นนกวงในดีนะครับ วงในนี่กิบปีก เป็นนกใส่ได้ทั้งสายไฟ สายหยังนะครับ ผมซื้อมา 4,000 ริวตันหมอกกอกนะครับ นกวงในดีครับ กิบปีกอย่างเดียว จั่งอาจารย์ทุกท่านเคยเห็นนะครับ ที่ผมเคยลงคลิปไป สามารถที่ว่าหางสั้นจีดีอยู่นี่คู่ได้โดยบ่ต้องก้มหัวนะครับ <laughs> นกป่าดิ้นตายครับ เห็นมัน ผมก็ว่าสิลากสองตัวนี่แหละครับ เล่นเพนียดนะครับ ก็สิไปเล่นกับพวกอาจารย์สุกิน อาจารย์อรุณ ไปประมาณนี้แหละครับ ครับ มีงานแข่งผมก็อาจสิไปนะครับ อาจจะนะครับ อาจจะไป ต่อไปผมสิไปงานเพนียดดีกว่านะครับ ม่วนดี มันบ่ต้องมีเลียดในอิหยัง บ่ต้องเป็นนั่นนะครับ เพราะว่าเพนียดนี่บ่ต้องไปว่าห่วงกังวลว่าสิไปแย่งชิงตลาดลูกนกกันนะครับ นกดินก็ดีครับ ดี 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 ดีสำหรับในความคิดของไผของมันนะครับ แต่ว่าผมเบิ่งแล้วหลายต่อหลายสนามเป็นเชิงธุรกิจไปแล้วนะครับ เป็นเชิงธุรกิจไปแล้ว เริ่มบ่ม่วนแล้วครับ เริ่มบ่ม่วน นัดหมู่นัดพวกกันไปกินข้าวป่าดีก็พ้อกันสี่คนห้าคน เก้าคน 10 คน ท้าแข่งกันผู้ละ 100 200 จั่งซี้ ม่วนกว่านะครับ ม่วนกว่า มันบ่มีถ้วยรางวัลก็ได้นะครับ เพราะว่าผมก็อาจสิห่างหายนะครับ สำหรับการงานแข่งนะครับ เพราะว่าผมบ่สนับสนุนธุรกิจแบบนี้นะครับ บ่เอา บ่มักนะครับ ก็ความคิดไผมันนะครับ เป็นความคิดส่วนตัวผม ผู้มักก็ไปกันเรื่องปกตินะครับ ผู้มักก็ไปนะครับ เป็นเรื่องปกติ การกติกาในงานผมก็บ่ขัดแย้งครับ ดีทุกงาน ดีทุกงานครับผม เพิ่นก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จั่งงานแวงใหญ่มาหั่นก็พัฒนากติกาขึ้นมาหลายเติบนะครับ เข้มงวดขึ้นหลายเติบนะครับ มันก็สิบ่มีอะไรครับ แต่ว่า ผมก็อาจจะเลือกไปเป็นบางงานนะครับ งานใดที่บ่เป็นการจัดหาเงินเพื่อเข้ากระเป๋าเจ้าของนะครับ เป็นการมิตรภาพอีหลีติดปีกอีหลีนะครับ ส่วนหลายแต่ว่าผมเดี๋ยวนี้ก็เห็นบ่จักกี่งานนะครับ มิตรภาพอีหลีนะครับ แต่ว่าจั่งเมืองกาญจน์เพิ่นจัดนี่ โอ้ อยากไปอยู่ครับ พวกนั้นมิตรภาพอีหลีครับ ได้เท่าใดบ่ได้ว่ากันเรื่องงาน เรื่องเงินรางวัลนะครับ ค่าสมัครทั้งหมดบริจาคอันนั้นนี่ไปจั่งซั้นเลยนะ ม่วนนะครับ แบบนั้นม่วนนะครับ ผมก็อาจสิฝึกนกสองตัวผมแข็งๆ นะครับ อาจสิชวนอาจารย์นิโรธนะครับ นิโรธสายหาเก่าไปงานแข่งเชียงมือต่อลูกพี่ว่าซั่น ก็อาจสิเรียนพากันเปลี่ยนกันขับรถขึ้นไป ไปต่อแหมอยู่เมืองกาญจน์นู่นครับ <laughs> หม่องใดมันม่วนไปหม่องหั้นครับ บ่เกี่ยงใกล้ไกลดอกครับผม ว่าแต่มันม่วน มัน เฮาไปร่วมแล้วบ่อึดอัดนะครับ ถ้ามันอึดอัดเฮาก็เลือกที่สิบ่ไปนะครับ อยู่บ้านอยู่ซองซื่อๆ ดีกว่า หรือว่าไปต่อนำหมู่นำพวกดีกว่านะครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวผมไปต่อได้บ่ได้จั่งใดเดี๋ยวลงให้เบิ่งครับผม <laughs> ว่าบักโป่งฟ้าผมมันเล่นจั่งใดนะครับ ฟังสำนวนนำกันนะครับ เขาเอิ้นสำนวนหยังก็มาเบิ่งกันนะครับ แต่ว่าผมก็บ่ได้ระบุว่ามันเป็นนกเท่านั้น ความเท่านี้ ขัดเท่านั้น หนุนเท่านี้นะ เอานะครับ แต่ว่าเฮามักการสับ การเปลี่ยน เปลี่ยนจังหวะ หนุนจังหวะ เปลี่ยนจังหวะมันนะครับ สับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่ครับ โกดโกโก โกดโกโก โกดนะ <laughs> กำลังห่าวครับผม กำลังห่าว จักหน่อยก็อาจสิสามเต็มนะครับ นกตัวนี้ผมบ่ได้ซื้อนะครับ บ่ได้ซื้อ เป็นของกำนันนะครับ เป็นของกำนัน คล้ายๆ กับว่าหมู่พวกให้กันมานะครับ เป็นอาจารย์ตู้ให้มานะครับ อาจารย์ตู้ให้มา ได้นกเสลยมาต่ออาจารย์ตัวนี้อ่างสุดเด้อ สามกุกอ่างสุด แต่สินั่นนี่จักหน่อยเด้อว่าซั่น แล้วก็ส่งมาให้นะครับ ผมมีหยังผมก็ส่งให้อาจารย์ตู้นะครับ เป็นบ่แพงครับ มิตรภาพโดยแท้จริงนะครับ ตามที่ผมเห็นอยู่ในนี่ก็มีบ่จักกี่เจ้านะครับ ที่คบกันได้นะครับ นอกนั้นก็ผลประโยชน์ซะหลายกว่านะครับ คลิปนี้ลากันไปส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวผมฟ้าวออกไปต่อนก ส่งดีแล้วก็สิออกไปต่อนกนะครับ ลงศรีสงครามครับผม คลิปนี้หวัดดีครับทุกท่านครับ หวัดดีปีเก่าครับ หวัดดีปีเก่า